สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะสาวเฉิมกับไปรับข้าวโพดมาปุ่นนะค่ะ ร้อยเจ็ดสิบโลพี่น้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลค่ะในอุดำเตรียมรถเตรียมล้าเนาะค่ะเทใส่รถไอ้ รถบรรทุกเขาพี่น้อง นี่ได้ข้าวโพดน้อยค่ะมื้อนี้ ข้าวโพดน้อยแต่ว่าเต็มอ่อนดีแล้วค่ะแต่แซ่บพี่น้อง สิไปนำไปขายโลละสิบบาทนะคะ โลละสิบบาทเนี่ย ป้าปอกให้พี่น้องเพิ่นเลือกเอาโลดถ้าอยากได้ฝักใหญ่ฝักน้อยฝักหยังก็เลือกเอาค่ะ สิบบาทสิบบาท พุ่นน่ะ เต็มละบัดนี้สามกระสอบนึงก็เต็มละเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เธอ อืม เออพุ่นน่ะ ขายพี่น้องเอาเลือกเอาค่ะสิบบาทมันหวานอ่อนๆเนาะไปต้มกินพี่น้อง สิบบาทสิบบาทค่ะเต็มรถ เอาเต็มละไปเดี๋ยวพี่น้องไปขายรถเนาะค่ะมันสิคำออกตะเวนเนี่ยมื้อนี้ ไปพี่น้องไปขายของค่ะร้อยเจ็ดสิบโลพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะมื้อนี้ขาไปขายของงานใหญ่งานสร้างงานยักษ์ค่ะรถกับบังดูล้อหักเขาไหนล่ะ อืมเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะสิเปลี่ยนรถให้เออสิเปลี่ยนล้อให้
สองโลถึง
สองโล เลือกฝักสวยๆโลด จ้าอ่อนนี่ดีอยู่อ่อนดีอยู่เนี่ย สวยๆนี่เด้มันก็เต็มหมดนี่ปุ่นนะพ่อปุ่นน่ะ เต็มปูรู โอ้ย ตั้งแต่ละ เต็มหมดอยู่หวานๆ <laughs> จังสี่มันก็เต็มหมดเนี่ยปุ่นน่ะ โลละสิบบาทพี่น้อง ได้หลายอยู่คุณ คุณจ้าอันนี้ก็กินว่าหมดแล้วนี่ เมื่อเนี้ยปุ่นน่ะ
ขอบคุณครับ อีกสองโลครับ
สองโล โลละสิบบาทสิบบาทหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ ถุงเขาสิว่าหมดก้อนบ่นี่ ตังไปจ่ายติ ยิบเอายิบเอารถลายเพิ่น มันเต็มหมดอยู่ ถือว่ามันน้อยมันก็ยังสวยอยู่เด้ เดี๋ยวแม่เสริมจะเติมให้นะคะ อ่าเติมให้คุณหนูไปอีกก่อน ครับหิ้วไหวไหมครับมันหนักนะ
เลือกเลยครับ
สิบบาทสิบบาท อยากได้ไงกับคนเบิ้งเนาะ
โอ้ยใหญ่บ่น้อยคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าหัน
เออแต่ว่าหวานดี
อ่อนดีครับหวานครับ
นั่นซื่อๆหาอ่อนแก่
ถุงอยู่นี่ เอาเรามักอันแก่
เอาแล้วหาอ่อนแก่น่ะ
<laughs>
ใส่ให้ดูน่ะ
ชืบชืบอ่าใส่ในนี้เลยค่ะ อันแก่ได้สีแบบนี้นะคะเอาเลยเนาะ นี่ นี่คือคือนี่
ประมาณจะกิโลนะ
จ้า หลายอยู่ดิสี่โล เมื่อนี้เลยข้าวโพดก็นะ
ปวดนี่ฟักหน่อยเนาะ
อันคือทุกหมื่นน้อยยังไงหัน สองสามน้อยโหล แต่ว่ารับประกันความแซ่บที่ดอกหวานหักมาใหม่ๆ เออ สี่โลแล้วไปเถอะ
ห้าโล
โอ้ห้าโลก็เดียวมือเลยก็แน่เนาะเอาตื้มให้เราอีกเนี่ย
อืม
ลืมสองพัก
เอาตื้มอีกเอา
อืม
เอามาหา
หกโลพอดี
เอาเติมสองพักหกโลมีหรอก โคตรแท้
ห้าสิบ
ขันหาข่อยหากินได้ข่อยต้ม
มันผมแจ้งมันก็ไปที่
ครับ
มันจะแกล้งนั่นตัว
ขอบคุณครับ
ข้าวบาท
นั่นร้านไปเซ็นมันนี่
เจ้าหยานะฟังผมว่า
โอ้
เป็นยังมัว
อ่ายังมาถึงร้านค้าอยู่พี่น้องอันนี้เหมือนละถุงแล้วน่ะ
ค่อยโค้งไปเหลืออีกสองหลัง
โค้งขึ้นไปซื้อเอา
ดูแล้วคุยแล้วก็อีร้านไปมันกันมึงถาม
ไม่ค่าว่าจะไปแวะร้านค้าสั้นถุงหมดก้อน เกี่ยวหยาที่แม่ป้า
เออ
ลองดูละ เข็มนี่ เก้าบาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิหาไปส่งรถเด้อ แม่ค้ายังไม่ฮอดร้านค้า ถุงมาหมดก้อนมาเนี่ย เฮ้ยแหน่มาซื้อข้าวโพด ข้าวโพดรสละสิบบาท ข้าวโพดน้อยจ้า โอ้ยระบคักเด้เนาะพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ยังบ่ฮอดอัน ยังบ่ฮอดร้านค้าอยู่ โอ้ลูกค้า ลูกค้าบริการให้เลย หาน้อยเต็มๆให้เพิ่น หาสองโลกว่าแล้ว
เป็นสามโล
สามโลเนาะ สั่งสักหน่อยนึง สิเบรก
ใส่ลงกันแล้วก็อีกโลนึง
เออสั่งใส่กับต้านี่ก็ได้หนูสั่งกับต้าด้วยหนู
เราสามโลเลย
สามโล เออเขาไม่มีลูกค้าแบบว่าประหยัดถุงซอยกันเนาะ <laughs> สามโลกว่าแล้วอ่ะหนูซื้อไปอีกเด้ออันน้อยงอๆนะว่างันใส่หลายยุ่ง เต็มอยู่ดอก จ้าสามสิบบาทจ้า <laughs> เอาโพดหลายซื้อหลายแท้เลยที่ ซื้ออะไรใส่เอาได้ใส่ตลอดอยู่จ้า เอามันรุ่นไหนเนี่ยเธอเนี่ย
เธอก็เบิ่งถุงนี่บ่ได้
ก็ได้ดิ
เธอก็เก้าสิบแปดอ่ะ
เออ แปดสิบหกไปใส่โล
โลนึง
อืม
แปดสิบหก
เออหั่นละ
เก้าสิบแปด
สี่โลก็ใส่เก้าสิบ
จ้า สี่โลใส่เบอร์ใหญ่เนาะ
อืม
โมเดลไม่ลงนะลูกมันแฉะ
<laughs>
มาเลยขับมานี่เลย โมเดลนั่งดีๆลูก
ที่วัตถุผัก
จ้า
อ่อนดีอ่อนดีที่ดี
ที่ดีเต็มดี หัวหน่อยแต่ว่าเต็มดีเนาะยายเนาะ
เตรียมดีครับ เดี๋ยวไปจอดแอบปุ่งกันเลยเถอะ
สามโลละเปล่าสามโลหรือเปล่า
ว่าเอาสองมือมันได้ยายแดงมีหน่อยคน
บ่
รถมา
มีหน่อยคน
โอ้ยรถมา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สี่โลถุงใหญ่เลยเออนั่นละ
สี่กิโล
เอาไปไหนหรอ
<laughs>
แล้วก็ขี่รถละ
โอ้เป็นตะกี้รถรอยืดดอกงามเนี่ย อ่อนเนี่ย <laughs> จ้า เบิ่งหัวเต็มๆแล้วก็ตรงนี้ มันเต็มดีพี่น้องน้อยๆแต่ว่าคุณเดียค่ะเบิ่งจะเสริมจังเบิ่งเด้อคุณน่ะ อ่อนหวาน
บ่มีหงง
สี่โลครึ่ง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  บาทบาท จ้าเอ๋ ยิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ่มีจ้า
สองโล เออจากโล
สองโลเทตู้กับสองโล
สองโลไปถุงนั้น ลงที่ถุงนี่ไหมคะ
สองโลก็กินไม่หมดค่ะ อีก จ้า อ่ะเลือกเลยค่ะ
โอ้คนยังมาซื้ออย่างไรป่ะน่ะ
ก็สิมาซื้อเองเหรอเนาะ
โอ้อินดี้
ชอบครับ
เอากิโลครับอินดี้
น้องก็เต็มหมดอยู่ เนาะมันหวาน สิบบาทค่ะวันนี้สิบบาทข้าวโพดหัวเล็กค่ะ หัวเล็กหัวเต็มอยู่ก็เต็มดีลูก
เต็มรถเลยไปไหมไปกับสาวเฉิมไหม
เต็มรถเลยวันนี้ไปไหมคะ
ไปขายข้าวโพดด้วยไหม
<laughs>
ฮะไปไหม ขายข้าวโพดครับ
ไปไหมเอาไหมข้าวโพด เอา เอา เอา
เอา
เอาเอาให้ได้สักสอง
จ้า
นั่นสองโลครับ
ว่าถ่ายรูปแล้ว
<laughs> สามโลแล้วค่อยแอด สามหรือยังสามสองละอ่ะตื่นไปอีก
ดื่ม
เอานะมันหัวกวน
จ้า
ไปได้แล้วนี่ไป
สามสิบค่ะไปไหมไปกับสาวเสริมไหมคะ
เอาอีกสองโลเถอะ
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวไหมนี่
ไม่ไปเหรอ
ไปเกี่ยวข้าวอยู่ครับ
ไปเร็ว มามาเดี๋ยวแม่
พูดนะ อีกสองโลป่ะจ้า สองกิโล
พอแล้วพอแล้วบอกปักที่สุดแล้ว
สองโลค่ะ
ครับ มันมาเร็วครับ
ข้าวโพดน้อยเนาะ เลือกเอา
เลือกเอาเลยครับ
โอ้ยโอ้ยตัวพ่อกูเด้อเด้อมาสั่งไว้ด้วยสองโลแล้ว
สองโลสองโล
อ่อนก็ได้นะ
อ่อน โลหนึ่งสิบบาท
มาสิไม่ได้จับสีหาอยู่บ้าน
เออได้หลายอยู่ดิ
อืม
คุณน่ะ เต็มอยู่ อืมเทียบก็มันน้อย หัวน้อยก็ยิบยากพี่น้องพุ่นในเพิ่นน้ำ แต่ว่ามันก็เต็มดีอยู่ลุงหยังนี่ น่ะเห็นปะ
อ่อนบ่นะ
อืม เต็มดีอยู่
นี่ก็ สองโลมันได้หลายอยู่ดิ
หลายอยู่ดิสองโลนะเอาตื้มไปละสองโลสามสองโลสี่พุ่นนะค่ะ เก้าบาท
สบาทครับ
ร้อนรถนะ ไม่ต้องทานนะ
<laughs> ไม่ต้องทอนนะคะ
เออไม่ต้องทานหรอกนี่หอนวะ
เลือกกับพ่อคุณหนู
บอจ้ะเลือกของลูก
เนาะนี่หน่อยมันก็เต็มดีอยู่ดอกอืม พี่ไปปิ้งนั่นหัวหน่อยได้มือนี่โอเค
ไม่น้อย
เต็มดี แต่ว่าหัวหน่อยมันกินง่ายได้พี่น้องเขากินว่าเหลือนะกินเมดกินเมดเป็นคำไปโลด หนึ่งกิโล เติมให้เพิ่นอีกก้อนเอา สิบ่อิ่มเด้ นี่ มาสิบบาท
ครับ
เน่เตีย
บ้านขึ้นจากขวางนะ
อ่อนคือเจ้าของเนาะอันนี้ไว้เนี่ยเอาเธอยังไม่ได้ถุงไว้เต็มบัดค่ะ หมดยี่เตีย
สองลูกเนี่ยนี่เฮ็ดเลยเนี่ยสีชมพู
มันก็อยู่ลุมเนาะ
ใส่ถุงไหมนี่ค่ะ
สาบาทก็ได้หลายหลายจ้า
อ่อนดอกฟ้าบาท
เอานี่ถุงละโหลบัด ใส่เลย ที่หยิบมาละ อยู่บ้านจอมแจ้งตา
อ๋อไอ้สวนญี่ปุ่น
จ้า บ้านแสน บ้านแสนเลือกให้เนจ้ามันหัวหน่อยแต่ว่าถึงแสนมันก็เต็มดีเยอะคุณอ่ะเห็นปะ งามงาม หัวเล็กแต่ว่าเต็ม หัวเล็กก็คือเธอเสริมว่าล่ะพี่น้องมันกินง่ายกินมดกินมดหน่วยเลยไม่ต้องได้หาเครื่อง หาตืมละ
มันไหนเขาสิมันไหนเขาสิกินเนี่ย
สามบาทจ้ะ
ครับ
เลือกเอาแล้วจ้ะ กำเบิ้งเต็มเต็มแล้วเต็มดีอยู่ดิ เนาะ หนังเสีย เต็มดีอยู่ อืมเสียเต็มอยู่นี่นะ อ่อนดีเนาะ ผู้ใดมาก้อนถือใจอยู่ เออมันได้ป่าลูกมือ
เป็นไรหมอง
คือ สองโลหก สามสิบป้าเรือสาบาท
บาท
เอาเติมไปเลยค่ะลองสี่
ครับ
จ้า อันน้ำงาม เลือกเอาเลยเนี่ยให้แน่ตี จ้ามีแต่ฝากน้อยๆพอดีมือเนี่ย เอาเทก่อน
คนดูนี่ก็หูยมีแต่แนวขาย
คนดูดูที่จ้า
ขายทุกเมื่อ คนดูเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวค่ะเมียนไปน้ำ ฝักเล็กๆมือนี่แม่ค่ะมากเลยผู้ใดมากฝักเล็กๆสิ
ขายดีบ่
มาซื้อกับพวกรถละสิบบาทย้อย
เอาจากโลแมว
สอง เอาสองสันโลละสิบบาท ฝากเต็มๆเลยเนาะ เต็มไปเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พวกเลี้ยงเขาบ่
ข้าวโพดเหลืองจ้ะ
หนึ่งหวานๆครับไม่ไหม
มันเมามันอยากกินละมันว่าามหาอยู่ดิ
มันหวาน <laughs>
ที่หน่อย
จ้า
เสียงดวงจับรถจับออกบีบออกจับบีบปิดจับบีบจับรถ
ยักเราเคยขายแล้วก็บ่เก็บให้ดิ
น่ะ
จักดอกมันบ่ได้แก่มึงอ่ะ
อืมสิ
อ่ะอ่ะ
เต็มบ่ฝักยาวๆนี่บ่ปานใด
จักเบิ่งให้ยายเนี่ยด้า
บางยาวมันจะบ่ค่อยดีเอาปักก้อมๆตึงๆหั่น
เออ ฝักป้อมๆกลมๆเนาะ
ค่อยหนูตะก๊อก
ปึ๊บปะเทื่อฝักยาวถือมันอันถือฝักแงบมันน่ะนะเขาเอิ้นเนาะ
เออมันปลายมันโลดไป
จ้าแงบมันซื่อๆแต่ว่ามันมันเต็มดีอยู่
เต็ม
ถ้าเกิดสีตึงๆป้อมๆแค่นั้น
กำเอา เห็นเสร็จเนาะ
อืม
งามนี่เนี่ย
รถได้รถ
<laughs> ได้ปลาลายป่ะจ้ามือนี่
เออก็ได้
ได้หลายอยู่
หาเติมไปรถค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า จ้า แต่ว่ามันก็หวานอร่อยนะคะ แม่ค้าเทอีกก่อน
โอ้ยว่ามันตกมาแล้ว
ต้มได้ไหม
ฮะ
ต้มได้ไหม
ต้มค่ะ
ถ้าต้มแล้ว
<laughs>
ว่ามันตกมาพร้อม
ปลา
ต้มมันได้หน่อยฝักครับ
ต้มมันสิได้มันสิได้ขายให้หน่อยสั่น
นึกว่าต้มไม่ได้พี่ตะกี้
<laughs>
เทอีกแล้วกระสอบหนึ่งครับ
จ้าเดี๋ยวเทกันเด้อค่ะ
เหลืองหรือขาวคะ
เหลืองจ้ะหนู
เหลืองครับ
โอเคมากดีมาก
แต่ว่ามันหัวเล็กแต่ว่ามันเต็มดีอยู่ค่ะนี่ไง
ของผู้ใดให้
เห็นไหมปุ่นน่ะ
เอาเอาให้
เขากับพีเส้นยันลูกค้ามาหัวหน่อยสั่นแต่ว่าปุ่นน่ะเต็มปูรู
เต็มปูรู อันปลู
เต็มปูรูพี่รี่ค่ะ
เอาไอ้ให้ฉันบอกไอ้ให้ฉันบอก
หัวเล็กหัวใหญ่
ก็บ่กิน เออบ่กินบ่ละ
เอลดี
เอฟซี สิ
เอลดีนี่เถอะ
เออ
เพิ่นเต้นนะ <laughs>
เอฟ ซี
ฝักหน่อยๆแล้วมันค่อยยังสุกไว้
อืมไม่ได้กินหลายอีกเนาะ
จ้ะ
แบบว่ากินอิ่มเลย เขาไม่ได้หักเครื่องไม่ได้แบ่งไว้ เอาเติมไปเลยเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หนูก็เอาสองโลนะคะ ไม่ค่ะเสียงแต่จะบ่มีค่ะ
แน่
<laughs> เสียงบ่มีบ่เป็นอย่างที่เธอเนี่ยเว้าสวัสดีค่ะอยู่เหมือน
นึกว่าร้องเพลง
นึกว่าร้องเพลงใช่ไหมคะเพลงก็ร้องที่ไอ้นุชที่นี่ป้าน้องไม่เมื่อยละก็ร้องเพลง ร้องค่อยๆกับเสียงบ่ออกนะค่ะตะเบงเสียงจนสุดหูคอ ตัวลูกโตกับคนหลังเบาบ่ได้ ยังมือแรงมากะ เติมไปเลยค่ะหนูอ้าว ยี่สิบบาทค่ะกินอิ่มทั้งครอบครัวนะคะ
ครับ ละสองโลเถอะ
คนละสองโลสองโลเขาก็เลือกไอ้เพิ่นน้ำแน่เนาะค่ะ แต่ว่าลูกค้ามันก็มากอยู่เด้พี่น้องหัวน้อยน่ะ หัวน้อยมันกินง่ายสั่นต้มสุกเหลวเพิ่นว่าน่ะ
ใหญ่หลายมันได้หน่อยฝัก
อืม อืมหาไก่เพิ่นพร้อมค่ะซ่อมงามๆอันของหน้าจ้าส่วนหลายกับบ้านไหนหูดำนี่แหละจ้า ส่วนได้สุกเพิ่นก็มาเอิ้นไปเอา
คนได้แก่นั่นหรอกเถอะ
ส่วนได้สุกนั่นล่ะ
<laughs>
ส่วนใดพ่อฮัก
ส่วนใดพอหักเนาะ
อ่า บ่แม่นส่วนใดสุก
ปลาลูกม่วงเว้ย
มันสุกนี่มันแก่เลยเนี่ย
สุกปานบักม่วงที่
แล้วว่าส่วนใดพ่อกิน
โอ้อันนี้งามนี่นี่คือแกะ จ้า
มันวะมาทางทางนี้
เอาทางนี้
อันนี้ก่อน
ก่อนทางไก่ก่อน
ก็ได้ค่ะ
เออขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอรัดคิวเอาไปเกลือไก่
จ้า
สิบบาท
สิบบาท สาวบาทก็จนนั่นกินจ้ากินมด อันนี้งามอยู่แต่ว่าพ่อขายดอกเลย
มาพอดี
อันใดมันโบแนวกะก็ต้องขายเพิ่น
จงไปให้หนู
อันนี้กำเบิ้งมันแบบ บุ่มบุ่ม กำเบิ้งบุ่มบุ่มก็เล่น
ผู้ที่กำถนัดเนาะ
เอ้
มาหยอก จัดกำนะ
บ่ได้กำใหญ่ทอข้าวโพดจักเทื่อนี่จ้า
บ่
เอ้ยใหญ่อยู่ดอกละปากคอ
บ่ง่วนนะ
ปากคอใหญ่อยู่
อ่ากลับมาข้อเด้ ไปหาปลาดูอยู่นะ
จ้า ห่วย สาบาทกับหักใส่ถุงจนเมื่อยพุ่นนี้พี่น้อง
อืม
อือ หลายเลยค่ะ
ระวังรถระวังรถเถอะ
จ้า หัวหน่อยๆมันต้มแซ่บเนาะ
ครับ
พันนี่หวานดีอยู่ค่ะ
อีกสองโลเถอะทางนี้
สองโลนะคะ อุ้ยหัวนี่งามบ่ มันมีแบบสัดส่วนเอวซื่อๆดอกกันเนี่ยเต็มดีอยู่ ตืบตืบตืบ โอ้ย ขายมวนค่ะขายดิบขายดีพี่น้อง จ้าขายอันเด็กก็ขายดิบขายดีท่านทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมไปรถค่ะ ขายพี่น้องบ้านเขาไม่ต้องขายยากค่ะ ขายง่ายๆ หาพอเติมจังสิก็เติมไปรถค่ะ บ่สั่งนะค่ะแต่ว่าเกินหลายอยู่
ขอบคุณครับ
มีกับปฐมเวลาแฟนครับเลย
<laughs> บ้า ค่ะ
มาทางนี้ก่อนครับ
<laughs> ลูกค้าจนขี่รถมาน้ำไปทางนั้นเนี่ยสั่น นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องไอ้สะเสริมกะสีอัดสองอีพีละค่ะมันสิยาวโพดเนาะค่ะมื้อนี้กะขายไปแล้วจากโหลพี่น้องนับซอยสะเสริมเลยเด้อนับแล้วก็คอมเมนต์เขามาบอกเลยเด้อพี่น้องขายไปจากโหลละค่ะนี่ละรายได้เฮาก็อยู่นี่เหลืออีกหนึ่งรถเต็มๆสิพาพี่น้องรออีกจากคลิปนึงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ